สวัสดีครับ ผมตุ้มบ้านพระเครื่อง พระเครื่องเก่าเก็บพระเครื่องสะสมบูชานำมาแลกเปลี่ยน เผื่อท่านใดสนใจเช่าหาบูชาเชิญได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจทักทายมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เอ ดี ยู แอล แปดเก้าแปดเก้า โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ของผมที่หน้าจอทักเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจองค์ใดนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบหก แล้วครับ ยังองค์ละ สองร้อย บาทส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ ท่านใดชมแล้วชื่นชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับผม ไปรายการแรกเลยครับ รายการแรกครับ หลวงพ่อโสธรครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาสีขาวครับ ครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรครับ ด้านหลังครับ ครับ สวยๆครับ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จครับ ครับ พระสมเด็จครับ ครับ ครับ ต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับ ครับ ด้านหลังครับ เป็นหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงครับ ครับ หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงเกจิดังอีกหนึ่งองค์ครับ องค์ต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อรวยครับ เหรียญหลวงพ่อรวยครับ ครับ รวยเก้าเจ็ดวัดตะโกอยุธยาครับ ครับ หลวงพ่อรวยครับ และการต่อไปเป็นพระปิดตาครับ เป็นพระปิดตาครับ ด้านหลังเป็นยันครับ ไม่ทราบยันอะไรนะครับ ครับ ต่อไปเป็น <coughs> พระชินราชครับ ครับวันนี้ถ้าภาพ ไม่ชัดหรือภาพยังไงต้องขออภัยนะครับวันนี้ออกมานอกสถานที่ครับ มาชมบรรยากาศริมน้ำแม่น้ำน่านจังหวัดพิษณุโลกบริเวณสะพานเอกาทศรสน้ำยังเยอะอยู่นะครับท่านใดอยู่ใกล้ น้ำ ระมัดระวังด้วยนะครับ ครับ ด้านหลังครับ ครับ ต่อไปเป็นพระรูปหล่อนี่ไม่ทราบพระอะไรครับ นะครับเก่าๆเนื้อหาเก่าๆครับขยายท่านดูเนื้อหาครับนี่ครับนี่ไม่ทราบ พระอะไรครับ ครับ ต่อไปเป็นเหรียญพระธาตุพนมครับ ครับเหรียญพระธาตุพนมครับ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่น รวยบันดาลทรัพย์วัดพระธาตุพนมปีสองห้าหกห้าครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญ หลวงพ่อสดปากน้ำภาษีเจริญอยู่ในเลี่ยม กรอบพลาสติกเลยครับ ครับ เหรียญหลวงพ่อสดครับ ครับจะพยายาม ขยายให้ท่านดูนะครับ ด้านหลังเป็นยันดวงครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญครับ อันนี้ไม่ทราบเขาเรียกเหรียญอะไรนะครับ นะครับด้านหลังเขียนว่า หลวงพ่อคลิ้ง หลวงพ่อคลิ้ง จังหวัดตรังปีสองสองครับ ครับ ต่อไป เป็นเหรียญ ครูบาศรีวิชัยครับ เหรียญครูบาศรีวิชัยครับ ด้านหลังเป็นพระธาตุภูขวางครับ ครับ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาครับ พระปิดตานี้ไม่ทราบที่นะครับ ด้านหลังเป็นยันครับ พระปิดตาครับ รายการต่อไปเป็น สมเด็จ หลวงพ่อ เดี๋ยวนะครับอันนี้อาครับอยู่ในกรอบเซนเลสเลยครับ ด้านหลังมีเหรียญสองเหรียญเป็นหลวงพ่อพรหมครับวัดช่อแคครับ เป็นยันแล้วก็มีเหรียญ ผมไม่ทราบว่าเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะครับ ครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดครับ เหรียญหลวงปู่ทวดครับ ด้านหลังครับ ปีสองห้าสี่ศูนย์ ครับ รายการต่อไปครับเป็นอยู่ในกรอบพลาสติก นี่ครับ เลี่ยมสวยเลยครับ หลวงพ่อปานครับ ทรงไก่ นี่ครับ หลวงพ่อปานทรงไก่ครับ รายการต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนเพชรบูรณ์ครับ หลวงพ่อทบครับ รายการต่อไปหลวงปู่ทวดครับ ครับ หลวงปู่ทวดครับ ด้านหลังครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญปู่ทวดครับ หลวงปู่ทวดปู่ทิมครับ ครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเพราะ ตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วครับ ท่านใดอยากได้รูปชัดๆสนใจองค์ใดผมทักมาได้เลยนะครับ ผมจะถ่ายรูปส่งชัดๆไปให้ท่านครับ ครับ เหรียญหลวงปู่ทวดครับ รายการต่อไปเหรียญ หลวงพ่อเงินครับ ครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้ครับ ครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆครับ รายการต่อไปเป็น อันนี้ อันนี้ไม่ทราบเขาเรียกพระอะไรนะครับ อันนี้ ครับ ครับด้านหลังครับ วัด นี่ครับ โอ้ อันนี้เหมาะตั้งหน้ารถเลยนะครับ ไม่ทราบว่าวัดไร่ขิงหรือเปล่านะครับ ไม่ค่อยชัดครับ รายการต่อไปเป็นสมเด็จคะแนนครับ นี่ครับ นี่เนื้อเก่าๆจัดๆดึกๆนุ่มๆเลยครับ สมเด็จคะแนนครับ ครับ รายการต่อไป อันนี้ไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรครับ ครับ จะเป็นหลวงพ่อปานเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ ครับ มีอุดผงครับ รายการต่อไป หลวงพ่อโสธรครับ แปดริ้วฉะเชิงเทราหลวงพ่อโสธรครับ ครับ อันนี้มีแปะ ด้านใต้ฐาน คาดว่าน่าจะ ติดไว้หน้ารถมาก่อนครับ หรือติดไว้ตาม หิ้งพระอะไรนะครับนี่ครับ รายการต่อไปเป็นนางกวักพ่อกวย นางกวักพ่อกวยครับ ถ้าสนใจรูปไม่ชัดทักทายมาได้ครับ ผมจะส่งรูปชัดๆไปให้ครับ ครับ นางกวักพ่อกวยครับ รายการต่อไป หลวงพ่อฤาษีครับ หลวงพ่อฤาษีครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับวัดท่าสุงครับ ครับ รายการต่อไป หลวงปู่สุขครับ พระรูปหล่อหลวงปู่สุขครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่า ครับ รายการต่อไปครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อจาดบางกระเบาปราจีนบุรีครับ นี่ครับหนึ่งในเกจิ จาดจงคงอีครับ ครับ บ้านสร้างปราจีนบุรีครับ อยากได้รูปชัดๆส่งมาได้นะครับทักมาได้ครับ ครับอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับเพราะว่า ผมออกมานอกสถานที่ครับมา นี่ครับ ต่อไปเป็นแหวนหลวงพ่อเงินบางคลานครับ นะครับเก่าๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ครับ แหวนพ่อเงินบางคลานครับ ครับ วันนี้ครบทั้ง ยี่สิบแปด รายการสำหรับ อี พี นี้แล้วนะครับ ครับท่านใดสนใจองค์ใดทักมาได้เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ ผมมาได้เลยนะครับ หรือทักมาที่ เอ ดี ยู แอล แปดเก้าแปดเก้า โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม สนใจองค์ใดทักมาได้นะครับ สองร้อย บาท ส่งฟรีให้ครับ หรือท่านใดอยากจะได้พระอะไร ผมจะไปค้นหาให้นะครับ ครับ วันนี้ อี พี นี้ ครับ ผมให้ท่านดูพระทั้งหมดใน อี พี นี้ครับ ครับ ครับ อย่าลืมนะครับ ถูกอกถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนเป็นสัญญา เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ครับ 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 สำหรับ อี พี นี้ผมขอลาท่านไปด้วย ภาพบรรยากาศแม่น้ำน่าน จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ถูกอกถูกใจทักมาได้นะครับ ชอบทักมาได้เลยครับ ครับ สำหรับ อี พี นี้ผมขอกราบสวัสดีทุกท่าน ไว้พบกัน อี พี หน้านะครับ ขอให้สุขภาพดีแข็งแรง แข็งแรงร่ำรวยรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม